ปรับขึ้นเบี้ยผู้สูงอายุต้องคำนึงถึงฐานะทางการเงินของรัฐบาล หลังจากที่มีองค์กรผู้สูงอายุบางองค์กรออกมาเรียกร้องให้ภาครัฐปรับขึ้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ล่าสุดคุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ให้สัมภาษณ์ว่าการปรับขึ้นเบี้ยผู้สูงอายุต้องดูฐานะทางการเงินของรัฐบาลด้วยนะครับ ซึ่งในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าประเทศไทยของเราจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับ เนื่องจากมีผู้สูงอายุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งประเทศนะครับ ซึ่งถือเป็นหลักเกณฑ์ที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุทำให้คนวัยทำงานน้อยลงนะครับ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบในเรื่องของการจัดเก็บภาษีและการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาลนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องเดินไปคู่กันนะครับ การปรับขึ้นนั้นจริงๆก็อยากให้ปรับขึ้น แต่ก็ต้องดูฐานะทางการเงินของรัฐบาลด้วยนะครับ ซึ่งก็เชื่อมโยงกับเบี้ยผู้พิการรวมถึงเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดด้วยนะครับ สรุปณตอนนี้ก็คือยังไม่มีการปรับขึ้นนะครับ ก็ต้องรอดูในอนาคตอันใกล้นี้ว่าจะมีทิศทางเป็นอย่างไรต่อไปครับ